ทุกครั้งที่ออกจากบ้านจะต้องพกกระเป๋าสุดฮิตเกาหลีและญี่ปุ่น ฉันแม้แต่ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตก็จะพกมันไปด้วย ดึงเชือกแล้วแขวนไว้บนรถเข็น ซื้อของแล้วก็แค่โยนใส่เข้าไปได้เลย ซื้อเสร็จแล้วก็ยกไปได้เลยไม่ต้องซื้อถุงพลาเพิ่ม เมื่อขยายแล้วความจุก็ใหญ่มาก ใส่สิ่งของที่ต้องใช้ในการเดินทางได้หลายสิบชิ้น และยังมีกระเป๋าแยกเฉพาะ เปิดสายสะพายที่มองไม่เห็นและใช้เป็นกระเป๋าเป้ได้ ด้านข้างยังมีที่วางกระดาษทิชชู่และกุญแจ เอามันติดตัวไปด้วยตอนออกไปข้างนอกสะดวกมาก
เพียงกระเป๋าใบเดียวก็จัดการทุกการเดินทางได้ กระเป๋าใบนี้เป็นเหมือนกล่องสมบัติของคุณแม่ ความจุขนาดใหญ่ การออกแบบที่หลากหลาย ไม่ว่าถือเดี่ยวหรือสะพายหลังเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ภายในมีชั้นแบ่งกั้นขนาดใหญ่เล็กกว่า 10 ชั้น ของชิ้นเล็กๆ ที่ต้องพกติดตัวเวลาออกไปข้างนอกเก็บได้ มันยังมีสายรัดแก้วน้ำแบบติดตั้งถาวร ใส่เข้าไปแล้วไม่ต้องกังวลว่าแก้วน้ำจะเอียงไปมา วางไว้ตรงกลางรูดซิป ดึงเชือกง่ายนิดเดียว ด้านนอกของกระเป๋าใบนี้ใช้ใส่กระดาษทิชชู่ได้ ข้างๆยังมีปุ่มสำหรับแขวนกุญแจ เพียงแค่นำไปคลุมที่กระเป๋าเดินทางก็กลายเป็นถุงช้อปปิ้ง ขณะขับรถเที่ยวเอง การหยิบขนมจากที่นั่งข้างๆสะดวกมาก นอกจากนี้ยังมีเนื้อผ้าไนลอนที่ให้ความรู้สึกสบาย เมื่อไม่ใช้งาน ให้พลิกกระเป๋ากลับด้านก็จะกลายเป็นถุงเก็บของ มีความคิดสร้างสรรค์เป็นพิเศษ กระเป๋าอเนกประสงค์ใบนี้ฉันต้องพกติดตัวไปทุกครั้ง ใช้งานได้จริงและดูดี เพื่อนที่ชอบเดินเที่ยวและท่องเที่ยวต้องมีไว้สักอัน ตอนนี้ทางผู้ผลิตกำลังจัดโปรโมชั่นพิเศษ ราคาก็เหมาะสมมากเช่นกัน รีบคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อเลย